เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะมาขึ้นบทที่สิบหกนะครับตามหนังสือกระทรวงเลย บทที่สิบหกจะเป็นบทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อ่ะ บทนี้จะอยู่ในหนังสือกระทรวงเล่มที่สี่ เป็นเล่มสีม่วงๆอะเนาะเล่มสีเป็นเล่มของไฟฟ้าทั้งหมดเลยทั้งเล่ม โอเค เริ่มกันที่บทนำก่อน ที่เราต้องเรียนเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่า บทบาทของอุปกรณ์เครื่องใช้อย่างเช่นพวก มือถือทีวีตู้เย็น อะไรเงี้ยวิทยุ มันต้องใช้พวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการทำงาน แล้วก็เลยเอาบทเนี่ยมาพูดถึงว่า ทฤษฎีอะไรบ้างที่สัมพันธ์กับมันแล้วก็เป็นประโยชน์กับเรานะครับ มาที่หัวข้อแรก หัวข้อที่ สิบหกจุดหนึ่ง ก็คือเป็นเรื่องของทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์และการทดลองของเฮิร์ตซ์ แม็กซ์เวลล์กับเฮิร์ตซ์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเขาทดลองเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้านี่แหละ แล้วทีนี้แม็กซ์เวลล์เขาก็สรุปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาว่า มันจะมีอยู่ไม่กี่ทฤษฎี อย่างทฤษฎีแรกก็คือประจุไฟฟ้าหนึ่งหนึ่งจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นรอบๆตัวมัน โดยหาค่าสนามไฟฟ้าจากแรงที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยประจุทดสอบ อ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าสมมติว่าเรามีประจุไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นประจุบวกหรือว่าประจุลบก็ตาม อ่ะไอประจุเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้า ก็คือเกิดสนามไฟฟ้า E ขึ้นมา ซึ่งค่าสนามไฟฟ้าเนี่ยเราหาค่าได้จาก แรงที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยประจุก็คือ F ต่อประจุทดสอบอ่ะประจุทดสอบเราจะใช้แทนเป็นตัว Q เล็ก ค่านี้ก็จะเป็นค่าของสนามไฟฟ้า ถ้าเกิดใครจำได้เรื่องสูตรนี้เราเรียนไปในเรื่องไฟฟ้าสถิตแล้วใช่ปะ อ่ะก็จะทวนให้ E เท่ากับ F ส่วน Q ต่อมา แม็กซ์เวลล์ก็สรุปต่อว่า เมื่อประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าจะก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กวนรอบๆกระแสที่ไหล อ่ะแม็กซ์เวลล์บอกว่าถ้าสมมติว่า มีกระแสไฟฟ้าไหล สมมติว่าอันนี้เป็นลวดตัวนำ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำที่เป็นเส้นตรง ไอกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก วนรอบๆกระแสที่ไหล สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะดูทิศตามกฎมือขวาของเรา ก็คือว่า ให้นิ้วโป้ง เป็นทิศกระแสไฟฟ้า แล้วก็นิ้วทั้งสี่ก็คือนิ้วที่เหลือ เป็นทิศของสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กเราจะแทนเป็นตัว B อ่ะอย่างรูปนี้ เราก็ดูว่ากระแสไฟฟ้าไหลไปทิศทางไหน แล้วก็เอานิ้วโป้งมาตั้งมาทำให้แบบ ทิศทางเดียวกันกับกระแสไฟฟ้า อ่ะตามรูปนี้นิ้วโป้งชี้ทิศขึ้นเลย แล้วก็ดูนิ้วทั้งสี่เรา นิ้วทั้งสี่เรามันจะวนอย่างนี้ชึบ เหมือนกับปากกาแท่งเนี่ยเป็นแท่งที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แล้วเอานิ้วโป้งมาเทียบ แล้วเราก็กำรอบ แสดงว่า กระแสไฟฟ้าที่ไหลสนามแม่เหล็กที่ไหลวนอ่ะ มันจะวนแบบนี้ อ่ะตามนิ้วมือของเราเลย อันนี้เป็นวิธีดูง่ายๆนะครับ ต่อมาข้อต่อมาแม็กซ์เวลล์ก็สรุปอีกว่า เมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง จะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสเหนี่ยวนำขึ้นในเส้นลวด ซึ่งก็คือเกิดสนามไฟฟ้าขึ้น ข้อนี้เราก็สรุปได้ว่า ถ้าเกิดสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงเราจะเขียนเป็นเดลต้า B ก็ได้ เดลต้า B คือสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนไป มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสเหนี่ยวนำ อ่ะพอเกิดกระแสเหนี่ยวนำปุ๊บ มันก็เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมา ตามสเต็ปของมันนะครับ ตามนี้เลย อ่ะ ทีนี้จากความรู้ที่แม็กซ์เวลล์รวบรวมเป็นกฎของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เขาก็เอามาสรุปได้ว่า เมื่อสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นรอบๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัวนำฉนวนหรือว่าสุญญากาศ พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็กก็จะเขียนเป็นตัว B อ่ะ เปลี่ยนแปลง มันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมา สนามไฟฟ้าเราจะแทนเป็นตัวแปร E ทีนี้ เขาบอกว่าไอ้สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดเสมอไม่ว่าจะเป็นตัวนำฉนวนหรือว่าสุญญากาศ นะครับ อ่ะ ต่อมาเขาก็บอกว่า ในทางกลับกันอีก เมื่อสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลง จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัวนำฉนวนหรือว่าสุญญากาศ พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลง จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือว่า มันจะเหนี่ยวนำกันไปกันมา สนามแม่เหล็กทำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้ ในทางกลับกันสนามไฟฟ้าก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ตามนี้ ซึ่งทฤษฎีเนี่ยสำคัญมาก เป็นทฤษฎีที่แม็กซ์เวลล์รวบรวมแล้วก็สรุปขึ้นมาเลย นะครับ อีกอย่างอีกทีหนึ่งก็คือสนามแม่เหล็ก กับสนามกับสนามไฟฟ้าอ่ะสามารถเหนี่ยวนำกันได้ ตามนี้ ซึ่งการเหนี่ยวนำของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดสลับกัน อย่างสมมติว่าตอนแรกมีสนามไฟฟ้า มันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก พอมีสนามแม่เหล็ก มันก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กอีกทีหนึ่ง แบบสลับกันไปเรื่อยๆ อย่างสมมติ อย่างสนามไฟฟ้าเนี่ย มันเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ซึ่งไอสนามแม่เหล็กเนี่ย มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า แล้วสนามไฟฟ้าก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ คือสลับกันไปเรื่อยๆอ่ะ สนามไฟฟ้าแม่เหล็กไฟฟ้าแม่เหล็กไฟฟ้าแม่เหล็กไปเรื่อยๆ อ่ะ แล้วมันจะเกิดสลับกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการแผ่กระจายออกไปจากจุดกำเนิด เหมือนกับเรามองว่า เริ่มต้นเรามีจุดกำเนิด พอมีสนามอะไรสนามหนึ่ง มันก็จะเหนี่ยวนำอีกสนามหนึ่ง พอเหนี่ยวนำปุ๊บมันก็จะเหนี่ยวนำไปเรื่อยๆเลย แบบเนี้ยมันเป็นแบบเดียวกับการกระจายของคลื่น เขาก็เลยเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นคลื่นนั่นเอง นะครับ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า ซึ่งไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย อย่างที่บอกมันเกิดได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นฉนวนตัวนำสุญญากาศ อ่ะแม้เป็นสุญญากาศ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากก็คือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยทุกชนิด ย้ำเลยนะทุกชนิด จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันหมด ซึ่งมันก็คือเท่ากับแสง คือสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที ข้อนี้จำไปด้วยสำคัญมาก ถ้าเกิดเจอโจทย์ที่บอกว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราต้องรู้เลยว่าความเร็วของมันอ่ะจะเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที ที่เขาบอกว่ามันเท่ากับแสงอ่ะก็เพราะว่า แสงก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง อ่ะ อ่ะอย่างแสงใช่ไหม คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีหลายชนิด อย่างเช่นแสง รังสี ยู วี รังสี X หรือว่า X-ray รังสีแกมมา เยอะแยะมากมายรังสีเป็นคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้ ทีนี้ต้องจำเลยว่าไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันหมดทุกตัว ทุกตัวที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที ปกติ ปกติเวลาพวกความเร็วอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นตัวแปร v ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เขาจะไม่ใช้ v เขาจะใช้เป็นตัว c อ่ะ ตามนี้เลย ก็คือเราจะใช้ c แทนตัว v ใช้ c แทนความเร็วที่ปกติเราใช้เป็นตัว v อย่าลืมนะว่ามันเท่ากันหมดทุกตัวที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เท่ากับสามคูณสิบกำลังแปด อ่ะเราจะมาดูวิธีการเหนี่ยวนำของมัน การเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเนี่ย ที่มันบอกว่ามันสามารถเหนี่ยวนำกันได้ จำได้เปล่าสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้ามันเหนี่ยวนำกันได้ จะเหนี่ยวนำในทิศตั้งฉากกันและกัน อ่า มันจะตั้งฉากกัน และตั้งฉากกับทิศการกระจายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย มันแปลว่าอะไร ตอนแรกสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าตั้งฉากกันและกัน ซึ่งนอกจากว่ามันตั้งฉากกันและกันแล้วอ่ะ มันจะตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย อย่างสมมุติ ทิศสนามแม่เหล็กเป็นทิศนี้ ทิศสนามไฟฟ้าเป็นทิศนี้ มันตั้งฉากกัน มันก็จะมีทิศการเคลื่อนที่ของมันก็ตั้งฉากกันอีก เป็นสามแกนสามมิติอะประมาณนี้ อ่ะเขาก็เลยบอกว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันเป็นคลื่นตามขวาง อ่ะจำคำนี้ไว้เลยว่ามันเป็นคลื่นตามขวาง ใครจำเรื่องคลื่นไม่ได้ก็ลองกลับไปทวนเรื่องคลื่นดูนะครับ แล้วเวลาเราหาทิศของมันอ่ะ เราจะหาทิศของปริมาณทั้งสามได้จากกฎมือขวา กฎมือขวาอีกแล้ว อันนี้ คือว่า นิ้วทั้งสี่จะชี้ทิศสนามไฟฟ้า ทิศสนามไฟฟ้าก็คือทิศตัว E นิ้วทั้งสี่เป็นอย่างนี้ นี่นิ้วทั้งสี่ชี้ทิศสนามไฟฟ้า แล้วก็กำนิ้วทั้งสี่วนตามทิศสนามแม่เหล็ก ถ้าสมมติว่าสนามไฟฟ้าเป็นสนามเนี่ยตัว E ตัว E นี่นะ เขาบอกว่าเอานิ้วทั้งสี่ชี้ทิศ E แล้วกำนิ้ว กำนิ้วทั้งสี่วนตามทิศสนามแม่เหล็ก ทิศสนามแม่เหล็กมันขึ้นมา มันตั้งฉากขึ้นมา เราก็ต้องกำอย่างนี้ ชึบ กำนี้เลย อ่ะ ปลายนิ้วหัวแม่มือจะแสดงทิศการเคลื่อนที่ออกไปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อ่ะ อย่างสมมติ ทิศสนามไฟฟ้าเป็นนิ้วทั้งสี่ของเรา กำเข้าหาสนามแม่เหล็ก ทิศทางของคลื่นที่เคลื่อนที่เนี่ย มันจะเป็นทิศของนิ้วโป้ง จะเห็นได้ว่าปริมาณทั้งสามมันตั้งฉากกันและกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูรูปกันดีกว่า มันจะเป็นรูปนี้ อ่ะ รูปนี้เป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สีน้ำเงินที่เราเห็นจะเป็นสนามแม่เหล็ก อ่ะ สีน้ำเงิน สนามแม่เหล็ก หรือว่าเขียนเป็นตัว B ส่วนสีแดง สีแดงที่เราเห็น จะเป็นสนามไฟฟ้า ซึ่งสนามไฟฟ้าเนี่ย เขาจะใช้เป็นตัวแปร E เวลาหาทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเราก็จะใช้กฎมือขวา กฎมือขวาของเราเหมือนเดิมเลย นิ้วทั้งสี่เป็นทิศของสนาม สนามไฟฟ้า อ่ะ เราดูว่าสนามไฟฟ้าเป็นสีแดง อย่างดู ดูคู่แรกนะ ดูคู่นี้ สนามไฟฟ้ามันจะชี้ทิศอย่างนี้ สีแดง ดูทิศสีแดง สนามแม่เหล็กมันตั้งฉากขึ้นมา สนามแม่เหล็กมันตั้งฉากขึ้นมาชี้โดดชี้เดอย่างนี้ แล้วก็กำรอบเข้าหามัน พอเรากำรอบเข้าหามันปุ๊บ นิ้วโป้งอ่ะจะเป็นทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่น แสดงว่าคลื่นเนี่ยมันต้องเคลื่อนที่ไปตามทิศนิ้วโป้ง ก็เห็นตามลูกศรเลยชี้ทิศนี้ โอเคนะ อ่า อันนี้เป็นวิธีดูง่ายๆของเรา ส่วนเรื่องส่วนประกอบของคลื่นอย่างพวก เวฟเลนส์หรือว่าความยาวคลื่นพวกแลมด้าอะไรเงี้ย น้องก็ลองกลับไปทบทวนดูถ้าจำไม่ได้ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้เป็นการทดลองแล้วก็ข้อสรุปของแม็กซ์เวลล์ ต่อมามาดูการทดลองของเฮิร์ตซ์บ้าง เฮิร์ตซ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เขาทดลองเพื่ออะไร เขาทดลองเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นรูปการทดลองง่ายๆของเฮิร์ตซ์ที่เขาบอกว่าอยากรู้ว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ยพูดจริงหรือเปล่า จำรูปนี้ได้หรือเปล่ามันคล้ายๆกับอะไร มันก็คือหม้อแปลงง่ายๆนั่นเอง ที่มีขดลวดพันหลายๆรอบ มันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายพี่จะแทนว่ามันเป็นขดลวดปฐมภูมิ ฝั่งขวาหรือว่าตัว B เราจะแทนเป็นขดลวดทุติยภูมิ แล้วก็จะมีสวิตช์ซึ่งปกติสวิตช์อ่ะเขาจะแทนด้วยตัวแปร S S ย่อมาจากสวิตช์เขาก็ใช้ตัว S แทน แล้วก็มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ส่วนตรงนี้ ตรงเนี้ยเป็นเส้นลวดตัวนำ สีเขียวกลมๆนี่คือตัวนำทรงกลม อ่ามันเป็นตัวนำทรงกลม จะเห็นได้ว่า ตัวนำทรงกลมเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสกัน มันเว้นระยะห่างไว้นิดนึง เขาจะเรียกช่องนี้ว่าแทนช่องนี้ว่าเป็นตัว G เป็นตัวแปรที่สมมติขึ้นมา ทีนี้เฮิร์ตซ์เขาพิสูจน์ยังไง เขากำหนดให้ว่า S เป็นสวิตช์แบบสั่น อ่าคำว่า S เป็นสวิตช์แบบสั่น ซึ่งที่เป็นสวิตช์แบบสั่นอะ เวลาเราเปิดปิดสวิตช์ S อะกระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวดปฐมภูมิก็คือฝั่งนี้ จะเปลี่ยนแปลงตามจังหวะไปด้วย ถ้า S สั่นยังไงกระแสไฟฟ้าก็สั่นอย่างนั้น กระแสไฟฟ้ามันก็จะสั่นตามแล้วก็เปลี่ยนแปลงจังหวะ อ่ะ ซึ่งจะทำให้สนามแม่เหล็กในเปลี่ยนแปลงในการขดลวด จำไว้ว่าถ้าสนามไฟกระแสไฟฟ้ามันไม่สม่ำเสมอ อย่างอันเนี้ยกระแสไฟฟ้ามันสั่นมันไม่สม่ำเสมอ มันเปลี่ยนตามจังหวะ S มันก็จะเกิด สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงด้วย อ่าพูดง่ายๆก็คือ กระแสไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงตามจังหวะทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงด้วย สนามแม่เหล็กก็เปลี่ยนแปลงในการขดลวดในนี้ ส่วนที่ B ที่ B อ่ะเขากำหนดให้ว่าที่ B มีขดลวดมาก มากกว่า A มากๆ มีขดลวดมากกว่าเยอะๆเลย แสดงว่ามันต้องแปลงความต่างศักย์ได้เพิ่มขึ้นเยอะๆใช่ไหม ที่ B อ่ะเนื่องจากว่ามีขดลวดมาก จะเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กและเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูงมาก อ่ะ ถ้าเกิดยิ่งขดลวดมากเท่าไหร่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้นน่ะก็จะมากเท่านั้น แต่ถ้าเกิดขดลวดมีน้อย แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นน้อย อ่ะ ซึ่งเวลาเกิดเนี่ย มันจะเกิดในช่วงสั้นๆแป๊บหนึ่ง พอมันเกิดปุ๊บ ตรงเนี้ยกระแสไฟฟ้ามันไม่สามารถเดินทางผ่านช่อง G ได้ อ่า อากาศ G มันก็เลยแตกตัวเป็นประกายไฟฟ้า พยายามจะเป็นตัวนำ ตรงเนี้ยเขาก็เลยเห็นประกายไฟฟ้าขึ้นมาแป๊บแป๊บ ข้อสรุปเนี่ยมันก็แปลว่า ถ้าเกิดเราเห็นประกายไฟ แสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก พูดง่ายๆก็คือว่าสนามแม่เหล็กจาก A ไป B มันเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นอย่างแรงทำให้เกิดประกายไฟ อ่า ตามนี้เลย เขาเขาทดสอบอย่างนี้นะ เขียนเป็นแผนภาพได้ว่า ปิดสวิตช์ A ปุ๊บ เกิดการเปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็ก อ่า ปิดสวิตช์ S ปุ๊บ สนามแม่เหล็กที่ A จะถูกเหนี่ยวนำขึ้น พอเหนี่ยวนำขึ้น มันก็ส่งไปยัง B ซึ่ง B อ่ะขดลวดมาก ขดลวดมาก มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมาก พอเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเสร็จ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้า เกิดกระแสไฟฟ้าด้วย อ่ะ เกิดกระแสไฟฟ้า พอมันเกิดอย่างแรงอ่ะ ในช่วงเวลาสั้นๆ ตามนี้เลยต้องในช่วงสั้นๆด้วย ในช่วงสั้นๆเนี่ย มันจะทำให้อากาศที่ G เกิดประกายไฟ อ่า ถ้าเรามองดีๆอ่ะ เราจะเห็นทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์อยู่ในนี้ แม็กซ์เวลล์บอกว่า สนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงจะเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าหรือว่าสนามไฟฟ้าได้ ตามนี้เลยก็แสดงว่าแม็กซ์เวลล์พูดถูกนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นประกายไฟ เขาก็สรุปว่าดังนั้นทุกครั้งที่เปิดหรือปิดสวิตช์วงจร เราจะเห็นประกายไฟที่ช่องนี้ก็คือช่อง G นั่นเอง มันคือรูปเดียวกัน อ่ะ อันนี้คือรูปเดียวกัน แต่ว่ารูปนี้จะเห็นภาพเลยว่า ขดลวดเนี่ยฝั่ง B จะมากกว่า ฝั่ง A จะน้อยกว่า ฝั่ง B ต้องมากกว่ามากๆด้วย แล้วก็ G เป็นช่องว่างนะครับ อ่าเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่ง แม็กซ์เวลล์บอกว่า สนามแม่เหล็กสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้ แล้วก็สนามไฟฟ้าสามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ เฮิร์ตซ์เขาอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า เขาก็เลยพิสูจน์ดู เขาพิสูจน์โดยการ ตั้งวงจรนี้ ขดลวด A มีน้อย ขดลวด B มีมาก พอเราเปิดปิดสวิตช์ A ที่สวิตช์ S ที่เป็นสวิตช์สวิตช์แบบเต้นตามจังหวะได้นะครับ เป็นสวิตช์แบบสั่น มีจังหวะแบบสั่นของมัน เปิดปุ๊บ มันก็จะเกิด สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำขึ้นมา เกิดสนามแม่เหล็กเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าใช่ไหม กระแสไฟฟ้ามันไม่อยู่นิ่ง มันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงปุ๊บก็เกิดสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำที่ A ซึ่งสนามแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำที่ A อ่ะจะส่งผลไปยัง B ด้วย และที่ B สนามแม่เหล็กที่เพิ่มขึ้นเยอะๆเลยอ่ะ มันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า อย่างรุนแรง เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า แต่ว่ากระแสไฟฟ้ามันไม่สามารถไหลผ่านช่อง G ได้ อากาศที่ช่อง G เนี่ยมันก็เลยแตกตัวแป๊บเป็นประกายไฟขึ้นมา อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปแล้วก็ผลการทดลองของเฮิร์ตซ์
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือสองกำลังสี่เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบหนึ่งนั่นเองเป็นสองกำลังหนึ่งเหรอสองกำลังหนึ่ง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อสามกันเลยเห็นปะ